ຜັກໝາກໄກ່
สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะ มื้อนี้มาแปลกไปสบาพาให้ชมบรรยากาศทุก อิหยัง ยังหลายบ่ ยังได้อยู่ประมาณ 4-5 สอบพู้นแหละ เครือมันเฮานี่เนาะ ก็จะปลูกหลายใด เจ้ากะเบิ่งหน่อยเดียวหนึ่ง เฮาเอายังได้สี่สอบ เฮาดึงมา มันกระแจกกระจายฮะ มันเหลือมาซื่อๆ เนาะ โอ้ย หมากแข้ง เครือ อันนี้เครือบ่ได้ดึงลงให้มัน แต่อีต้นกกหมากแข้งฮะ อันที่ดึงบัดเสียดายผักตำลิง
โอ้ย เอามีดตัดออกโลด เอา เจ้าจงเลือกเอาอันนึง เลือกเอาอันนึง จะเอาตัวใดก็เอา
ในใจอยากได้สอง แนวใดๆ ซั่นนะ ในใจอยากได้สอง
เดียวยังบ่ไหว เดียวยังบ่มี ได้สอง
อยากได้สองก็เลยบ่ได้ ใส่แล้วเอาขึ้นแล้วตัวนะฮะ น้ำอัง น้ำท่วมทีนี้ก็อุกอังเอา บัดที่อันพี่น้องเพิ่นน้ำท่วมไหลลวไหลลวง สัตว์สาวาสิ่งพัดเพพเนจร เฮือนซานบ้านช่องพังเพ เฮ็ดจั่งใดเนาะ อันนี้เข้าใจความรู้สึกได้เลย แต่ขนาดเฮาแบบเปียกเปื้อนซื่อๆ นะ ขี้ตมซมแสะซื่อๆ นะ ยังอุกอังเอา มานั่งอุกเอาอยู่ในหัวจิตหัวใจ การไปการมาบ่สะดวกเนาะ นี่ขอเป็นกำลังใจให้เด้อ นี่ผักบ้วงตัวนี้แซ่บนี่ เกี้ยงนี่ แม่คอนทวี ผักบ้วงเป็นยานอนหลับเนาะ กินแล้วก็นอนหลับดี พามาหมุนป่าหมุนดง เดี๋ยวนี้สวนนี่สบาย บ่มีเวลาลงมาอันนั้นเลย แต่ละมื้ออยู่กับจอโทรศัพท์เด้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียก บ่ได้เฮ็ดสวน บ่ได้ถากบ่ได้ถางเลย หมากถั่วบ่ได้ซื้อมามื้อเช้านี่ ไม่เคยกินจ้า บ่เคยกินผักบ้วงบ่พี่สาวน้อย ผักบ้วงใด บ่เคยกินบ่ ป้าแซ่บใด กินแล้วก็นอนหลับดี <laughs> นี่ หมากแข้งกะเบิ่ง ได้ปวดละหมากสองหมาก เป็นตลอดอยู่แต่บ่หลาย ลอยลอย แหวน แหวนเอ้ย เอากะต่ามาให้แม่แน่ สิเก็บหมากเผ็ดเลยนี่ กะต่า ใช่ค่ะ คุณสาวน้อย พี่สายพิณก็ชอบกินหัวมันค่ะ ยิ่งหัวใหญ่ยิ่งชอบค่ะ <laughs> แต่ว่าชอบหัวมันค่ะ คุณสายพิณเนาะ สาวน้อยบ้านนาไม่เคยกิน พี่สายพิณก็ไม่เคยกินค่ะ น้องชบา เพราะเราไม่เคยรู้เลยว่าอะไรกินได้บ้าง <laughs> แม่นบ่ โอ้ ทางนี้กินได้หลายอย่าง ยอดมันก็ขายได้ ดีจังค่ะ พี่สายพิณเกิดมาครึ่งคนไม่เคยรู้เลยว่าอะไรมีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ รู้อย่างเดียวว่ากินได้หัวมันค่ะ <laughs> แม่นจ้า กินได้ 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 ขายได้ สิเด็ดเอายอดมันไปขายก็ได้ เอาเครือมันไปปลูกก็ได้จ้า เอาเครือมันไปปลูกนำเนาะ หมากเผ็ดกะบ่งามดอก สิเก็บมาตอกแตกนี่ล่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่ก่อน มื้อเช้านี่พี่ลายบอกว่า ลงแล้วขึ้นใหม่ โทรศัพท์สบายยังเสียงแก๊กๆ อยู่บ่พี่สายพิณ เป็นนำระบบอินเทอร์เน็ตบ่จัก ขากล้องสบายมันน้อย ขากล้องน้อย สอดส่องตามง่าไม้นี่เด้อ บังง่าไม้ไว้ก่อน อิงนะ อิงใส่ง่าไม้ <laughs> อิงใส่ง่าไม้เอาเด้อ